หนุ่มคูฟ้า2นะครับ
70 75
70 75นะครับนั่นคือเลขกำกับนะครับหนุ่มคูฟ้า
1 2 3ปล่อยครับ เสียตี้ก็พอเบียดพอเบาได้
สุดยอดของการเดินทางนะครับทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
ไฟคือคูฟ้า
เมื่อเบิ่งระบบยอดระบบข้อของทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ การเดินทางจังหวัดแรกผ่านนะครับจังหวัด2เบิ่งที่ระบบยอดระบบข้อนะครับ ทีมงานหนุ่มคูฟ้า
คูฟ้าครับ ระบบก็ระบบจัดทำงานอยู่นะครับคูฟ้า
นี่คือระบบยอดระบบข้อของทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
เพชรแสนแก้วครับบวกพิษคนดี75 80อึงไทยบังสุดท้ายบ่
นี่คือระบบยอดระบบข้อของทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ทีมเพิ่นละนำอยู่ คูฟ้าครับเปียกได้เบาได้ครับมีคนติดมาตลอด
การเมีบของการขวางถือว่าเมีบได้ขวางได้แล้วนะครับ
เห็นเป็นนาฬิกาครั่บแต่ว่าควนก็นกกันหนานกกระบางนะครับคูฟ้าเนี่ย
รอแค ไฟดับควันดับนะครับ
มาเบิ่งกันไปครับคูฟ้า เสียตี้ก็อยู่กับแจ๊บครับ โยกโตลดระดับลงไปเรื่อยๆ ครับเป็นตัวไหนได้พอคูฟ้า จุดพ้นแล้วนะครับคูฟ้าครับมาปิดจุลูบาท
เพชรจูโรอยู่ได้นะครับทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
เคลื่อนโตลดระดับลงไปเรื่อยๆครับคูฟ้า บ่วนนะครับกว้างเต็มลำแล้วบานใส่หัวเป็นตัวโยกเบาๆ ย้อนมาพี่ดอกเก็ต เด็กนี่ก็ยังไม่ลงครับ คูฟ้าก็หางดีแล้ว เบาแล้วครับ มา150ฟานใต้คูฟ้า
นี่คือที่แรกลงทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
แสนแก้วครับบวกนี้คนดีครับ
150คะแนนนั้นผ่านแล้วนะครับ
7 75 80 เบ็ด อึ้งใครบ้างสุดท้ายด้วยกันดู เพชรแสนแก้วเดี๋ยวให้คอยออกบ้างหน่อยก่อน
เบานะครับ
210
หนุ่มคูฟ้านะครับ
เดี๋ยวที่ เพชรแสนแก้วครับผมมีคนดีครับขอให้โชคดีครับ1 2 3 ปล่อยครับ
นี่คือลีลาการลงของทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
บอกบิ๊กจังได๋ยังโดดกล้วยไปแนวนั้นล่ะบิ๊ก <laughs> คือว่าปากล่ะบิ๊กปาก
ไปลูกพี่ เดินทางปลอดภัยครับ
เบาเหมือนเดิม
ก็ยังท่าเก่าท่าเดิมนะครับ ทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
เพชรแสนแก้วครับ บอกบิ๊กคนดี เอาหัวแล่นเลยเด้อ กลางหางกับงอเข่างอเข่าเด้อบิ๊ก รวบแล้ววิ่งเลย
นี่คือลีลาการลงนะครับ ของทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
ไปซะแล้วครับบิ๊ก เอาเวลามาหวาน ให้ 60 เพชรแสนแก้วครับ มารับเลย
เบาต่อไปนะครับ ทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ
คูฟ้าสบายสบาย
แน่นอนมากๆ นะครับ
มาท่อนิ้ว ท่อนิ้ว
นี่คือลีลาการลงของทีมงานหนุ่มคูฟ้านะครับ 270 คะแนนนั้นผ่านแล้วนะครับ
หมายนี้ครับ ก็คือไอ้สุดท้ายครับ 90 นาที
ธรรมดานะครับ หนุ่มคูฟ้านะครับ จุดที่โป๋ยก่ายอยู่นี่บังสูงนะครับ รอเวลาจริงจากศูนย์จับเวลานะครับ หนุ่มคูฟ้านะครับ
คูฟ้าก็ยังไม่ลงนะครับ โอ้ย จะระบบเขาหรือใครนะ คูฟ้า แตะพื้นแล้วครับ คูฟ้า
แตะพื้นลงไปนะครับ
310 คะแนน
310 คะแนนนะครับ